ถ้าได้เปิดก่อนดี
เปิดได้เปิดก่อนเปิดก่อนได้เลย
เปิดก่อนได้เลยค่ะ รับไปราคาเปิด
มีไหมคะมีมากกว่าสามแสนถ้วนขยับราคาได้
เรียนเชิญเลยนะคะ
คุณลูกค้าขาสามแสนสามหมื่นบาทขยับราคามีไหมคะลานประมูลออนไลน์
มีไหมคะออนไลน์รับไปเลยไหม
เสนอสูงสุดสามแสนถ้วนตอนนี้คุณลูกค้าสามแสนสองหมื่นบาทสุดๆแล้วค่ะสวัสดีค่ะสามศูนย์หนึ่งศูนย์เก้า
สามแสนสองเตรียมกดเลยนะคะ
หนึ่งศูนย์เก้าเตรียมกดเลยนะเดี๋ยวพี่แอดมินตั้งราคาขึ้นให้ที่สามแสนสองหมื่นบาท
สักครู่เดียวนะ
สักครู่นะคะสวัสดีออนไลน์เข้าระบบมาแล้วยืนยันราคาปุ่มเดิมสีฟ้าสีน้ำเงินได้เลยค่ะ
ออนไลน์ยืนยันเลยค่ะ
อ่ะกดที่ปุ่มเดิมได้เลยรอนับรอเคาะรอขายแล้วศูนย์เก้าสามสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะเปิดราคามาแล้วที่ออนไลน์ราคานี้ขายให้ได้มากกว่าราคานี้เชิญต่อได้ค่ะสามแสนสองหมื่นบาทนับหนึ่งสามแสนสองหมื่นบาทนับสองซึ่งต่อมีต่อเชิญได้ได้มากกว่าราคานี้
ออนไลน์ นับหนึ่ง นับสอง
สองพัน มีคู่แข่งไปต่อไหมยังซื้อได้รีบกดรีบบิดจะเสียดายจะเสียดายค่ะสี่พันราคาเปลี่ยนไปต่อกดได้สามสองสี่ราคาออนไลน์ราคาตอนนี้สู้ต่อมีต่อเชิญได้สามแสนสองหมื่นสี่พันรับหนึ่ง
นับหนึ่ง
สามแสนสองหมื่นสี่พันรับสองสู้ต่อมีต่อเชิญได้สามแสนสองหมื่นสี่พันบาทออนไลน์หมายเลขหกพันราคาเปลี่ยนอีกขั้นไปต่อได้ค่ะสามสองหกราคาออนไลน์ราคาเปลี่ยนแล้วสามแสนสองหมื่นหกพันรับหนึ่ง
นับสอง นับหนึ่ง
สามแสนสองหมื่นหกพันรับสองแปดพันราคาเปลี่ยนไปต่อไหมยังซื้อได้กดใหม่ได้เลยค่ะสามสองแปดเป็นราคาตอนนี้สามแสนสองหมื่นบาทรับหนึ่ง
นับสอง นับหนึ่ง
สามแสนสองหมื่นบาทรับสองสู้ต่อมีต่อเชิญได้สามแสนสองหมื่นแปดพันบาทที่ออนไลน์สามศูนย์สามศูนย์ราคาเปลี่ยนอีกท่านสามแสนสามหมื่นเป็นราคาตอนนี้กดได้เลยนะคะนะคะสองพันสู้มาค่ะสามสามสองราคาเปลี่ยนแล้วสู้ต่อมีต่อราคาได้เลยสามแสนสามหมื่นสองพันรับหนึ่ง
นับสอง นับหนึ่ง
สามแสนสามหมื่นสองพันรับสองสู้ต่อมีต่อเชิญได้สี่สู้ค่ะสามสามสี่ราคาตอนนี้หกพันราคาเปลี่ยนไปต่อหรือไม่หากยังซื้อได้กดกันได้เลยสามแสนสามหมื่นหกพันรับหนึ่ง
นับสอง อะไรค่ะ นับหนึ่ง
สามแสนสามหมื่นหกพันรับสองสู้ต่อมีต่อเชิญได้สามแสนสามหมื่นหกพันบาทออนไลน์สามศูนย์ศูนย์เก้าสามแปดพันราคาเปลี่ยนไปต่อไหมคะยังซื้อได้บิดใหม่กดใหม่สี่ศูนย์ไปต่อขอบคุณค่ะสามแสนสี่หมื่นราคาตอนนี้สู้ต่อกดต่อราคาได้สามแสนสี่หมื่นบาทนับหนึ่ง
นับสอง อะไร นับหนึ่ง
สามแสนสี่หมื่นบาทนับสองสู้ต่อมีต่อราคาได้สามแสนสี่หมื่นบาทสี่สองราคาเปลี่ยนยี่สิบสามจุดยี่ห้าค่ะใช้งานมาหนึ่งหมื่นกิโลสีเทาคันนี้นะแม็กสีทองลงมาเรียบร้อยยังซื้อได้กดต่อบิดต่อยกต่อได้ค่ะสามสี่สี่เป็นราคาตอนนี้สามแสนสี่หมื่นสี่พันนับหนึ่ง
นับสอง นับหนึ่ง
สามแสนสี่หมื่นสี่พันนับสองสู้ต่อมีต่อเชิญได้สามแสนสี่หมื่นสี่พันบาทที่ออนไลน์หกพันราคาเปลี่ยนไปต่อหรือไม่คะหากไหวหากได้เรนเจนกดได้แปดพันแล้วสามแสนห้าไปเลยไหมคะกลมๆล้วนๆถ้าได้บิดเลยนะ
นับสอง อะไรค่ะ ออนไลน์ กดเลยค่ะ
สามสี่แปดราคาตอนนี้สามแสนสี่หมื่นแปดพันรับหนึ่ง
นับหนึ่ง
สามแสนสี่หมื่นแปดพันรับสองสู้ต่อมีต่อเชิญได้สามแสนสี่หมื่นแปดพันบาทที่ออนไลน์สามศูนย์ศูนย์ห้าศูนย์ขอบพระคุณค่ะอีกท่านสามแสนห้าหมื่นราคาออนไลน์สามแสนห้าหมื่นบาทนับหนึ่ง
นับสอง นับหนึ่ง
สามแสนห้าหมื่นสองพันราคาเปลี่ยนค่ะสามารถสองราคาไปต่อสู้ต่อกดได้สามแสนห้าหมื่นสองพันรับหนึ่ง
นับหนึ่ง
สามแสนห้าหมื่นสองพันรับสองสี่สู้ค่ะสามารถสี่ราคาไปต่อยังซื้อได้บิดได้ยกได้สามารถสี่ราคาออนไลน์ราคาตอนนี้สามแสนห้าหมื่นสี่พันรับหนึ่ง
นับสองอะไรค่ะ นับหนึ่ง
สามแสนห้าหมื่นสี่พันรับสองสู้ต่อมีต่อชนะได้มากกว่าราคานี้เชิญค่ะสามแสนห้าหมื่นสี่พันบาทที่ออนไลน์สามศูนย์หนึ่งแปดสามราคานี้
นับสอง
หกพัน ราคาเปลี่ยนยังซื้อได้กดต่อได้ค่ะสามห้าหกเป็นราคาตอนนี้สา สามแสนห้าหมื่นหกพัน รับหนึ่ง
นับหนึ่ง
สามแสนห้าหมื่นหกพัน นับสอง
นับสอง
สู้ต่อไปต่อเชิญได้ สามแสนห้าหมื่นหกพัน บาทที่ออนไลน์แปดพันแล้ว
อะไรค่ะ
คุณลูกค้า สามแสนหกพัน ต้นๆกลมๆไหวหรือไม่ถ้าได้เรียนเชิญได้ค่ะ สามารถแปดราคาตอนนี้นะ สามแสนห้าหมื่นแปดพัน รับหนึ่ง
นับหนึ่ง
สามแสนห้าหมื่นแปดพัน รับสองสู้ต่อมีต่อเชิญได้ได้มากกว่าราคานี้เชิญค่ะ
นับสอง
สามแสนห้าหมื่นแปดพัน บาทที่ออนไลน์ สามศูนย์หนึ่งแปดสาม ออนไลน์นับ สามขายค่ะ
ตลกขายที่ราคา สามแสนห้าหมื่นแปดพัน บาทค่ะเอาอะไรได้ไป สามศูนย์หนึ่งแปดสาม สามศูนย์หนึ่งแปดสาม ประมูลได้ไป สามแสนห้าหมื่นแปดพัน บาท ขอบพระคุณนะคะ